สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะเชราจากเพจ Homeloan-Thailand นะคะ วันนี้เราอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็โปรโมทเรียกว่าโปรแกรมใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเราวางแผนว่าเราจะให้ท่านที่อยากจะขายทรัพย์นะคะ มาโปรโมททรัพย์ด้วยตัวเองเลยค่ะ เพราะท่านคือคนที่รู้ดีที่สุดนะคะ ว่าทรัพย์ของท่านเนี่ยบ้านของท่านที่ดินของท่านมันมีข้อดียังไงนะคะ หลายๆคนอาจจะ ไม่ถูกใจ ที่ คนที่รับเอาไปขายหรือว่าในหน้าเนี่ยอุ๊ยพูดแค่นี้เองเหรอ เพราะฉะนั้นเราเปิด section นี้มาให้ท่านที่ต้องการขายทรัพย์ ด้วยตัวเองโปรโมทเองเลยนะคะ เข้ามาโปรโมททรัพย์ของคุณด้วยตัวเองกับเราค่ะ คลิกไปที่เพจ Homeloan-Thailand นะคะ หรือว่าติดต่อมาทางไลน์ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะ แล้วพบกันค่ะ